ใครที่เป็นคนที่ลืมมากองรวมกันอยู่ตรงนี้ นอกจากสติที่ยังไม่เต็ม แล้วยังลืมของเก่งอีกด้วยเจอสิ่งนี้มาเป็นอุปกรณ์ตามหาของหายแบรนด์
ไป จาก
hoco รุ่น E94 กลมเล็กน้ำหนักเบาเพียงแค่ 7 กรัม รูปทรงจะเป็นวงรีนะคะ เหมาะสำหรับการเอาไว้ห้อยพวงกุญแจ
กระเป๋า
สตางค์หรือว่าของกระจุกกระจิกทั้งหลายตัวนี้จะเป็นการใช้ถ่านแบบกระดุม
ตัว
1 ก้อนนะคะ อยู่ได้นาน 9-12 เดือนเลยใช้งานใช้ได้แค่
การ
iPhone นะคะ เชื่อมต่อกับแอป Find My บนอุปกรณ์ของเราได้เลยที่การติดตั้งกดปุ่มด้านข้างค้างไว้เสียงดังติ๊ดขึ้นมาก่อนจากนั้นเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะคะ
วิธี ให้ หลัง
เลือกชื่อเลือกอีโมจิสิ่งของได้เลยใช้งานง่ายไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม
ใช้
เวลาที่ของหายสามารถเรียกหาด้วยการส่งเสียงดังเดินห่างระยะเท่าไหร่
และ
ระบบจะแจ้งเตือนทันทีเส้นทางดู
ดู
GPS ผ่านตัวหน้าจอ ระยะทางมีความแม่นยำสูงมากๆเลยนะคะหรือใครจะเอาไว้ติดตามแฟนนะคะ
หรือ
เผื่อแฟนมีกิ๊กก็สามารถทำได้ว่าจะติดตามน้องหมาน้องแมวที่บ้านค้าแบรนด์แท้มีประกันให้
หรือ สิน
1 ปีบอกเลยว่าไม่ต้องรอให้ของหายก่อน
บอก
รีบกดจิ้มสั่งซื้อตอนนี้ได้คูปองส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ